พี่ทับทิมน้องเปเป้
วันนี้นะครับมาประชุมผู้ปกครอง ของน้องเปเป้ เพราะว่าเดี๋ยวกลางเดือนพฤษภาวันที่ 16 พฤษภาก็จะเปิดเทอมแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภา
มีกระเป๋าใหม่
พาน้องเปเป้มามอบตัว
มีกระเป๋าใหม่
อ๋อซื้อกระเป๋าเรียนมาใหม่แล้วเหรอครับ มาถึงก็วิ่งเล่นเลยนะคิดถึงโรงเรียนจัด สวัสดีค่ะทับทิม วันนี้พี่ทับทิมก็มาเป็นเพื่อนน้องเปเป้นะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณ2 เดือนแล้วนะครับที่เด็กๆปิดเทอม วันอะไรนะ ขึ้นสะพานเหรอคิดถึงของเล่นที่โรงเรียนอ่ะเปเป้ หยุดไปเกือบ2 เดือน ได้กลับมาโรงเรียนแล้วก็ดีใจ พี่ทับทิมก็ยังสนุกกับการที่ได้มาเล่นที่สนามนี้ทุกครั้งเลยเวลามา ปีนป่ายอีกแล้วปีนป่ายสงสัยจะขึ้นมาข้างบนบ้านต้นไม้ ตอนพี่ทับทิมเรียนอยู่ไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้นะ ได้มาเล่นตอนโตตอนมาเป็นเพื่อนน้องเนี่ยโอ้ด้านบนนี้ก็จะเห็น เป็นสระน้ำ เพราะว่าที่โรงเรียนนี้เขาจะมีสระน้ำสำหรับให้เด็กๆเล่นแล้วก็ฝึกพื้นฐานในการเอาตัวรอดนะครับ
เพราะมีทอฟฟี่
ตอนพี่ทับทิมเรียนอยู่นี่ได้เล่นบ่อยมากแต่รุ่นน้องเปเป้ไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยได้เล่นน้ำเท่าไหร่ แล้วก็จะเห็นโซนต่างๆ ที่เด็กๆชอบปีนป่าย โซน บ้านต้นไม้นี่พอไปจะชอบตรงนี้มากสุดเลย
มาอยู่ข้างล่าง ทอฟฟี่อยู่บ้านผีเขนเหรอ
ตอนนี้สองพี่น้องหายไปไหนกันละ เดี๋ยวลองไปดูกัน สนุกไหมครับเปเป้ครับ ความบังเอิญอีกอย่างหนึ่งของพี่ทับทิมกับน้องเปเป้นะครับก็คือว่าตอนพี่ทับทิมมาเข้าอนุบาล1ที่นี่ก็อยู่ห้องลูกปู น้องเปเป้มาเข้าก็อยู่ห้องลูกปูพอพี่ทับทิมขึ้นอนุบาล2อยู่ห้องลูกเป็ด และเปเป้พอขึ้นอนุบาล2ก็อยู่ห้องลูกเป็ด พี่น้องนี่ เดินตามรอยขึ้นชั้นตาม เหมือนกันเป๊ะเลย น้อง เหมือนหนูเลยนะหนูเข้าเรียนอนุบาลหนึ่งอยู่ห้องอะไรคะ
ห้องลูกปู
ห้องลูกปูใช่ไหมคะพอขึ้นอนุบาลสองอะ
ห้องลูกเป็ดค่ะ
แล้วน้องอะ น้องมาเข้าเรียนก็อยู่
ห้องลูกปู
ห้องลูกปูพอขึ้นอนุบาลสองก็อยู่ ห้องลูกเป็ดเดี๋ยวมาดูซิว่าตอนอนุบาลสามอะ
ห้องลูกเป็ด
น้องจะได้อยู่ห้องเดียวกับหนูไหมตอนอนุบาลสามหนูอยู่ห้องอะไร
ห้องลูกกวาง
ห้องลูกกวางแต่ว่าหนูไม่ได้มาโรงเรียนเพราะว่ามันโควิดระบาดพอดีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าน้องขึ้นอนุบาลสามแล้วจะอยู่ห้องลูกกวางหรือเปล่าตอนนี้ไปนู่นอีกแล้วเจ้าเปเป้น่ะ เจ้าเปเป้จอมซน ร้อนไหมลูกร้อนเนาะวันนี้อากาศร้อนมาก ตอนนี้น้องเปเป้ก็เจอเพื่อนแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้ตอนเรียนอยู่ที่ชอบเล่นกับน้องเปเป้ประจำ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับ การประชุม เริ่มแล้วแต่ว่าพ่อไปต้องมาดู พี่ทับทิมกับเปเป้จริงๆพี่ทับทิมก็ดูคนเดียวได้แหละแต่ว่า ผู้ปกครองเยอะอึดอัดก็เลย มาดูเด็กๆเล่นดีกว่ามาดูเปเป้ดีกว่า เปเป้ครับร้อนไหมครับ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนหรอ ไม่ร้อนแต่เหงื่อซิกเลย คนเยอะไหมคะ เยอะเนาะเดี๋ยวพ่ออยู่กับหนูเนาะช่วยหนูดูน้องดีกว่าเนาะเพราะว่าไปก็ไม่มีที่นั่งแล้วใช่ไหม คนเยอะมากเลย ร้อนด้วย ช่วยพี่ทีมดูเปเป้ดีกว่า เปเป้หายไปไหนละ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเดินขึ้นมาละเดินขึ้นมาละ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนห้องน้องแล้วนะคะคือห้องเก่าของพี่ทับทิมด้วยแหละห้องลูกเป็ด ไปดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
ไม่เปลี่ยน
เปเป้จะขึ้นห้องลูกเป็ดแล้วนะ
ใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตอนนี้ผู้ปกครองก็กำลังทยอยขึ้นแล้วเอาไปเดี๋ยวเราขึ้นเลยโอเค ตอนนี้ก็จะขึ้นไป ห้องลูกเป็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาทำการมอบตัวน้องเปเป้แล้วนะ เขียนรายละเอียดเขียนสมุดพก พี่ทับทิมช่วยน้องเขียนไหมคะ พ่อเขียนเอง <laughs> ตอนนี้ก็ทำการมอบตัวน้องเปเป้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปชำระค่าประกันรายปีก่อน นี่ เราได้บัตรแล้วล่ะ ตอนนี้พี่ทิมกับเปเป้ก็น่าจะไปเล่นสนาม เดี๋ยวพอไปทำธุระแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวไปหาเด็กๆ ทำการชำระเงิน เสร็จแล้ว รอนานไหมครับ ชำระเงินค่าประกันเสร็จแล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการมามอบตัวของน้องเปเป้ ส่วนเอกสาร ที่เหลือแล้วก็พวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เดี๋ยวค่อยเอามาให้คุณครู วันเปิดเทอมวันที่ 16 พฤษภา ตอนนี้เราก็เสร็จธุระของที่โรงเรียนน้องเปเป้แล้วนะ ฝากติดตามคลิปของพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม ใครไปอยู่ตรงโน้นน่ะ เด็กๆก็มาเล่นกันที่สนามตอนนี้นะครับ เยอะมากเลย เพราะว่า ผู้ปกครองบางคนก็รอจ่ายเงินอยู่ตรงห้องธุรการ แล้วก็ส่วนเด็กๆที่ อาจจะซนตามวัยเขาผู้ปกครองหรือคุณครูเขาก็ให้มาเล่นรอ ตอนนี้ก็เลยเด็กๆก็เลยมารวมกันตรงนี้กันเต็มเลย นะพี่ทับทิมกับเปเป้ก็เล่นทรายอยู่ ส่วนพ่อไปจ่ายเสร็จแล้วจ่ายตั้งแต่เนิ่นๆเลยเสร็จก่อน เลยมานั่งรอให้เด็กๆเล่นกันอีกสักพัก เดี๋ยวแม่จูก็เลิกงานเราค่อยกลับบ้าน เมื่อกี้ก็ช่วยคุณครู ขนเก้าอี้ไปเก็บ อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยจบงาน